วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Job Simulator นะครับ The สองพันห้าสิบ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมอ่านไม่ออก <laughs> อ่ะ อันที่เห็นเป็นสีทองผม เล่นนอกไหมเอ้ย เล่น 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 เออ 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 เล่นหลังไหมนะ สนุกนะครับ สนุกมากเลยครับ แต่ตอนนี้ในห้องผมนั่น โอเคครับ มาเริ่มกันเลย อันแรกผมจะเอาเป็นอันนี้ บางอันผมก็ จะเล่น
There's never a dull day in the old cubicle.
ไปเยอะแล้ว แต่ผมจะเล่นให้ดูตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับ ไปกันครับ มาครับ ต่อไปนะครับ ผม ก็
Hello, human. Welcome to an accurate simulation of Office Worker.
สวัสดี มนุษย์อะไรสักอย่าง โอเค
Take a look at this board for instructions.
Job Simulator เดี๋ยวเขาเขาบอกให้หยิบงานขึ้นมา
Workers would traditionally start their day with an addictive liquid stimulant.
หยิบงานขึ้นมาแล้ววางไว้ก่อน เอ่อ เอากาแฟ เอาถ้วยกาแฟ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมว่าผมแปลกๆนะ โอเคได้ละ ที่เห็นหน้าจอเป็นอย่างนี้ผม โอเคดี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  อุ๊ย ติด <laughs> นึงนะครับ มันเกิดเหตุผิดพลาดนิดหน่อย เอ้ย โอเค แก้วบินได้ครับทุกคน อ่า เอ้า ได้ละ เอา เอ้ย ต้องกินกับอันนี้ อืม อร่อย เอ้า หัวหน้า <laughs> เฮ้ย เหมือนผมเคยเล่นอะไรสักอย่างนะ
Ah, that almost hurt.
งานต่อไป
Now you're ready to start your day.
แปะไว้ แปะไว้สิ
It's time for Computer.
อืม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 อยากรู้อะ มันจะเป็นไง
The computer is the most important facet of the office, with humans and safety being a close second and third.
มันจะได้อะไร อีน ไม่ได้ โอเคครับ ต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ เปิด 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 เปิดสิ เปิด อ๋อ โอเคครับ เฮ้ย อ่ะ เผื่อ เผื่อคนขัดใจเอาไว้ข้างๆกันหน่อย อือ อืออ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว พาสปอร์ตเขาบอกว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง อะไรครับผ ม
Can you get me number one, please? I need number one.
โอ้โอ้
Like, thank you very much.
ครับ ขอบคุณครับ
Email was an inefficient form of communication popularized in the mid nineteen nineties.
อ่ะอ่ะเอาอันนี้ออกไปได้ไหมเอาเจ้านายกินไหมอึ๊บ <laughs> เอาครับ ต่อไปก็ กดไปที่ Gmail เออขึ้นอะไรกว่า หกพัน โอ้ อ่ะ delete all เลยครับ
Ah, the freedom of Inbox Zero.
อ่ะ ต่อไปนะครับ น่าจะเป็นงานใหม่ อ่ะครับ เป็นงาน ใหม่มา
Here comes Supervisor Bot.
ผมก็ จะปิดแล้วก็
Better look busy.
copy แล้วก็จะเจอมันตรงนี้ใช่
Okay, everybody, let's make some...
ไหม เฮ้ย
Business.
Johnson, I'm counting on you to...
อย่าบอก
Paradigm shift.
Those...
เฮ้ย
Optimizations.
Uh, you can count on me. That's what I like to hear.
ไม่โดน
Hey, human, you've been doing a...
เฮ้ย
Good job.
I've been thinking about giving you a...
Promotion.
In fact, if nothing goes wrong in the next ten seconds, the job's yours. See, that's what I like about you. You're a...
Rebel.
Always thinking...
<laughs>
Outside the box.
เขากลัว แล้วเขากลัวผมแล้ว
Take this. The promotion's yours.
นี่ ผมก็วางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ปิด ปิด ปิดแล้วก็ ก็ปี <laughs> ได้เฉย <laughs> ผม
Good job, human.
เป็น
You're climbing the ranks.
ฮิวแมน
And here comes BossBot.
สองสมัย
Looks like he's got more work for you.
<laughs> ครับ นั่นแหละครับ คืองานของผม ครับ เอ้ย ผมแนะนำตัวไปยัง
Hello, human.
อ่ะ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  แนะนำตัวให้เสร็จ
I am BossBot.
ถ้าผม แนะนำตัวไปแล้ว
I notice you've logged in, so I'm here to give you your first task of the day.
ก็ขอโทษนะครับ สวัสดีครับผม Pakin วันนี้ ผมก็จะมาเออโอเค ผมแนะนำตัวไป แล้ว
We need to bring some new bots on board, so look through your resumes and find two bots to hire.
มาครับ ต่อไปนะครับ ดึงอันนี้ออกมา เอางานที่เหมาะดูเหมาะกับเขาอ่ะ
You heard them. Make sure you pick the best bots for the job.
เอาลงไป นี่ปึ๊บ
Can't believe it's my first day!
ปึ๊บเอาเอาให้เสร็จ
Charlie, within a job. <laughs> Who'd have thought it?
ขอบคุณครับ มาครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาจิ้ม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 ครับ ต่อไปก็จะปาใส่หัวหัวหน้าเลย
Have you seen the latest sales report?
อ่ะ ต่อไปนะครับคือ
This isn't good. Load up the old spreadsheet program and fix these numbers.
อ๋อแป๊บนึงนะครับอ๋อใส่เข้าไปอ๋อผมมีค่าครองชีพสูงเป็นอันดับหนึ่ง นี่นะครับผมเก่งมากเลยนะครับ ลดราคาหนึ่ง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  หนึ่งไม่มีศูนย์สักตัวนะครับ อันนี้หนึ่งบาทพอครับ นี่ครับ แล้วก็กด subject ไปเลยครับ นี่ครับ ผมกำลังประมูลนะครับ เย้ ล้อเล่นไม่มีอะไรได้ ไม่มีอะไรน่าเย่หรอก มาครับ ต่อไปต้องเอา the book เอ้ย ไม่ ยับยับอย่าเพิ่งไม่ เฮ้ย อย่าเพิ่งไม่สิ หัวหน้า โอเค
Wow, you cook those books like a professional.
<laughs> ปิดเลย
Gourmet chef.
ไม่เอาแล้วปิดเลย ไปงานต่อไป
It's time for lunch. At midday, humans would interact with primitive robots known as
Vending machines.
to obtain food.
<laughs> ครับ โอ้เขาให้เงินผมมา จะกินอันไหนล่ะครับ เออ ผมชอบกิน อันนี้ อันนี้ ขนมรสฟันเฟือง เอามาเลย
Looks
Delicious.
โอ้
Enjoy your meal, human.
กินไปทั้งกระดาษเลยครับ
Hey, coworker, can you get me a...
Candy bar.
โอเคครับ ยังดีอยู่นะครับ ตอนนี้ อื้อโอเค ฮะ โอเค อ๋อ อันนี้ไว้ดึงตู้ อ่ะ กิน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 อันเดิม
Looks like it's stuck. Sadly, this was common with early generations of robots.
เอาดึงมาอีก ดึงมาอีก เผื่อได้สองอัน โอเคครับ ง่ำง่ำง่ำอื
Um, did you just...
ม มัมมามี่อะ
Not cool, human.
โอเค เขาให้ตังค์ผมมาเพิ่มอีกอ่ะ เอ้า โอเค ผมต้องให้อันนี้กับเขา ดึง เอาไหมฮะใครกินครับ ใครจะกินโปรดเอาไปด้วยครับ เอ๊ะ เอ้า ตังค์ละฮะ
Um, did you just... Not cool, human.
อ๋อ นี่ไงตังค์ ขอบคุณครับ ครับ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 ผมจะให้เดี๋ยวนี้นะครับ ครับ เอาไปนะครับ ขอบคุณครับ
Thanks, coworker.
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ต่อไปนะครับ
Hey, coworker, over here.
เออ คือ
Get on your computer and check out these hilarious pictures.
งานเอาให้ หัวหน้าไปเลยครับ ผมไม่ทำครับ คืออะไรวะเนี่ย คืออะไร อยู่นิ่งนิ่งนิ่ง อึ๊บ จึ๊บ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  ครับต่อไปก็ โอเคเอางานมาใหม่
Hello, human.
ครับ
I'm looking forward to your presentation today on all of the
เอาเมาส์ ไหมครับ
Business.
that we did in the last week.
ต้องขัดขวางเขา
So BossBot wants you to do a presentation.
อืมอืม
You'll need to make some slides.
เฮ้ย เหมือนอันนี้จะใส่ได้
Time to learn about an ancient human technique called
นะ
Winging it.
Try using this program in your computer.
โอ้ เฮ้ยเออ Angry Bird ไม่นะครับ ขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษหลายๆเด้อขอโทษ ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษครับที่ผมเล่นเกมในเวลางานขอโทษครับ ใส่เข้าไปสิอืมอืม อืมโอเคเยี่ยม อ้าวไม่ใช่ ครับต่อไปครับ คือให้ผมทำอะไร อ๋อนี่ ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ถูกเอง เอ้า ไฟดับ เอ้าแล้วคอมผมไม่ดับ รีบเอาออก เดี๋ยวพัง ดูว่าใส่กลับเข้าไปได้ ปิดก่อน เอ้า ไม่ ติด
So, you ready to go through this presentation?
ครับ
Here's the clicker. Use the button to go through your slides.
หยิบมา หยิบมาลูก เฮ้ย ออกมาประท้วงกันเหรอครับ คือมีอะไรให้ประท้วงกันเห รอครับ
Hey, that was a pretty nice throw. Ooh, hoo hoo.
เฮ้ย
Well, what do you know?
นี่ผมเป็นคนทำเองเลย ดูดูดูต่อไป นี่ครับ
Nice job, human.
อ่ะตบมือครับ
That was very
Business.
ตบมืออย่างนี้ไม่ได้ <laughs> งานต่อไป เออ get to work
Hey, human.
โอ้
Bot number
โร บอก
One zero one one zero.
ทำหา
is retiring tomorrow. We wanted to give them a parting gift. Everyone's pitching in. Why don't you give me something you'd like to contribute?
ผมอยากเล่นเกมในเวลางานอะพวกขอไปเอาไปเลยครับ
Oh, how thoughtful. I'm sure they will.
Appreciate.
It. Anyway, do you think you could type up a quick card to go with this? It would make it a lot more
เออ
Personal.
A B C D E F G H I J K L M N O P ครับ ต่อไปก็เข้าเอะอะไรวะเนี่ย Please here be a job skill เพชรเลยครับ นี่ ครับหัวหน้า
That looks good. Hand it to me. I'll handle the rest. Thanks for helping out.
นะครับ ต่อไปก็หยิบงานใหม่ขึ้นมา ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ปิด ไม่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 เอาอันนี้
Uh, things aren't going too well.
เผื่อเผื่อหายเผื่อหาย
We need to find a couple bots we can let go.
ใช่ปะ
Take a look at these employee evaluations.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไหนลองใส่เข้าไปดูดิ อืม อึ๊บ ครับอันแรก
Oh, I was saving up to buy a new hard drive.
อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่
First my stapler jams, and now this?
ครับ อะไรครับ มีงานให้ทำอีกแล้ว เจ้านายนี่สั่งงานเยอะจริงๆ โอ้
In the office, co-workers would converse around the liquid dispenser.
โอ้ มีน้ำให้กินด้วย
Man, did you hear that?
ผมต้องเทให้คุ้ม
Bot two two seven two.
Got fired?
น้ำผมหมดแล้วครับ
Man, that's...
Notable.
Hey, Bill, did you see the
Sports event.
on T V last night?
<laughs>
It was pretty.
อ่ะกิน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 
Touchdown.
อึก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 อ๋อหมดละ อืม กินสองวิ อันนี้เครื่องเกมปะไม่ใช่เกมดิ เกมอยู่ในนี้ ปึ๊บ ใส่เข้าไป อ่า ไม่นะต้องกดไงบ้างอะ ฝากเอาเรือราเจ้าอยากรู้ ไม่ไม่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อะ อึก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  อึก
Check out these photos of my many children.
เอาไป เลย
Uh, do you bear children, human?
ถ่ายรูปครับเอา เอา เอาอันนี้ออกก่อน โอเค กดไปที่แอป Photo ไปที่เพจเลย เอานี่ครับ
Aw, now isn't that sweet?
เอาไปด้วย งานต่อไป ทำไมเจ้านายที่นี่เขาสั่งงานเยอะจังนะ
Yeah, hey, look, I've got some papers I need you to shred.
เออ
It has to be you for legal reasons.
กอบ แก้วกอบ แก้ว
I don't really want to get into it. Here,
<laughs> กอบแก้วของแก้ว
just look in the case. Shred everything. Just get rid of it.
ไอ้แก้ว กอบแก้วของแก้วของแก้ว คืออะไร ดึง ผมเกลียดหนังสือ โอ้ อันนี้นี่นี่ผมอยากได้ โอ้ อ๋อนี่ไง ได้ตังค์ด้วยเอาตังค์ไปหมด เย้
Uh, see, here's the other thing. I just found out that for insurance reasons, you can't actually have this much stuff in your cubicle.
มาครับ
So, uh, you're going to need to get rid of some of that too.
โอ้แขนผม เอาอะไรก็ได้ใส่เข้าไป ไปที่ก๊อปก่อน
All right, that'll do. Turn off the shredder when you're done.
เนี่ย ไม่ออฟอะ เฮ้ยเกมนี่หว่า อึ๊บอ่ะมา
Ooh, that was a close one. All right, carry on. Nothing to see here.
คนที่เอามือเข้าไปใน นั้นก็
Right there. Hold it. Don't let that bot get away.
บ๊ายบายด้วยนะครับ มาครับต่อไป
Hello, human.
งานนี้มันแบบปวดหัวตามัวโตร้อนไม่ได้พักเป็น
I am C E O Bot.
ผลของเพ่งเรียนน้อยกินไม่
Here's the thing.
ได้แล้วไม่หลับกายสับกับพิกันหายไม่เยอะลิ้น
Boss Bot needs to go away for a while, and you've been doing a really
ไก่ อาหารไม่หลับไม่รู้รสท้องกับยามตดวิ่งก่อนเนี่ยก็พอดู
job.
บอกพัดผมไม่หล่น
So I'd like to offer you a promotion.
น้ำเต้น ลมใจไม่เหม็นเชายืนไม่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 จับจับทำเป็นแผลเป็นใครจะจะจะละไม่ออกมันเลยเป็นไปถึง
Promotion. Human. Human.
Happy
Promotion. Promotion.
to.
Human. Human.
Now make a wish and blow out the candles.
โอ้กินเหรอ เอ้า
Sorry, human. Looks like there's not enough cake for you.
Here you go, human. I got you a
นี่นี่
Present.
ความจริงแกะ เอา มา
Now that you're the boss of this department, I'll leave it to you to do the honors.
ไม่ได้ก๊อปปี้อันนี้อยากก๊อปปี้อันนี้ มาละอึ๊บ กลับด้าน มาครับ
Yay!
โอ้
Woohoo! It's time to go home! Good job, everyone!
Who is that?
Let's get out of here before boss tries to stop us!
Yeah.
Woo! Yeah!
Woohoo!
Hooray! It's five o'clock. Work is over.
Yeah, I'm gonna have to ask you to come in on.
จะยอลงเลยทั้งตัวไม่เคย
Saturday.
มาครับ
Well, there you have it, human. I hope this has given you a better idea of what it was once like to office worker.
ผมเป็นคน
Well, you know how to get back to the museum if you want to.
ไม่เลือกกิน
I'll just be hanging out here while you do whatever you want.
แค่ อาบก็กินได้แล้วครับ อร่อยดิ แก้วนี้ก็มี อ่ากินกาแฟก่อนกลับ อร่อย ครับ อ่ะ ว่าไงครับผม แล้วโทรมาทำไมล่ะ อ่ะกินกาแฟให้เสร็จอ่ะ อ่ะ วันนี้คงมีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย และเจอกันคลิปหน้า